ต่อกันที่การแก้ไขปัญหาสลากราคาแพงนะครับที่คุณแรมโบ้อีสานเปิดเผยว่ากองสลากเตรียมจะขายสลาก แปดสิบ บาท ผ่านแอปเป๋าตังเริ่มวันที่ สอง มิถุนายนนี้ครับ นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีและเป็นประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาขายลอตเตอรี่เกินราคาเปิดเผยว่าที่ประชุมพิจารณาโครงการขายลอตเตอรี่ แปดสิบ บาทโดยจะขายผ่านแอปเป๋าตังทั่วประเทศเริ่ม สอง มิถุนายนนี้เพื่อให้ทันภายในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน โดยตัวแทนจำหน่ายหรือว่าผู้ซื้อจองล่วงหน้าสามารถนำมาฝากขายได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขณะเดียวกันก็สามารถขายเองก็ได้นะครับซึ่งแบบนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ขายลอตเตอรี่ได้มากยิ่งขึ้นอีกทั้งการควบคุมราคารวมถึงการตรวจสอบก็สามารถทำได้อย่างชัดเจน ส่วนแพลตฟอร์มจำหน่ายจะเริ่มทดสอบระบบภายในเดือนเมษายนและพฤษภาคมนี้ สำหรับผู้พิการและกลุ่มเปราะบางจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อเพิ่มความสะดวกให้เป็นกรณีพิเศษด้วยครับ